สวัสดีครับผมจะพามาดูที่ศาลาช่อฟ้าที่ มีแสงสว่างส่องลงมาแล้วทีมของเขาหายได้หายตัวไปที่จุดนี้ครับ
อืม นี่เราก็จะเดินเข้าไปทางด้านในนะ
ครับ
อ่าเป็นซอยเล็กๆเข้าไปไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่ก็เป็นการที่ ชาวบ้าน หมู่เนี้ย
หมู่สาม
หมู่สามเนี่ยเขาได้เล่าหรือว่าได้เขียนประวัติเขาไว้ ว่าสถานที่ตรงเนี้ย ได้เป็นสถานที่ตาประขาวหาย ได้หายตัวไปแล้วมีแสงสว่างขึ้นเหรอ
ครับ มีแสงสว่างส่องลงมา
เหรออ๋อมีแสงสว่างลงมา
แล้วก็ หาแล้วได้หายไป
อ๋อแล้วเลยหายไปจากสถานที่ตรงนี้ อืมก็ถือว่า น่าน่าที่จะเป็นสิ่งที่แปลก แปลกใจนะ ว่าสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ มีแสงสว่าง แต่มองดูทัศนียภาพก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะตรงนี้โล่งมากเลยนะ
ใช่ครับ
บรรยากาศข้างบนนะโล่งมากเลย อ่ะมองดูแล้วโล่งมากก็น่าจะเป็นไปได้ว่ามีแสงสว่าง ลงมาจากตรงนี้ฮะจึงทำให้ ตาประขาวหายได้หายไปตรงนี้แล้วก็ได้ตั้งชื่อ หมู่บ้านนี้ว่าบ้านตาประขาวหายฮะ ซึ่งทางด้านขวาก็จะมีศาลาช่อฟ้า ศาลาช่อฟ้านั่นก็คือเป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่าเป็นสถานที่ตำนานเทพ เทพตาประขาวนะผู้สร้างพระพุทธชินราช นี่เราก็จะมาดูในบัณฑป บัณฑป เราก็คงจะขึ้นไปไม่ได้เนาะ ก็ปิดไว้ป่ะ
ปิดไว้ครับ
อ่าปิดไว้แล้วก็ได้ถ่ายดูบัณฑปที่เฉยทางด้านในบัณฑปหรือวิหารก็จะมี อ่า คล้ายๆมันก็ประดิษฐานพระพุทธชินราชสวยงามมากเลยนะลองขึ้นไปหน่อยที่ไปดูตรงกระจกอ่ะ
อืม
สวยงามมากเลยพระพุทธชินราชอ่ะ แล้วก็มีตาประขาวสององค์อยู่ด้านในนะ ตาประขาวสองตนนะท่านจะจำลองเขาไว้ให้เห็น แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะมีอีก อีก อีกวิหารนึง เป็นวิหาร
พระเหลือ
อ๋อนี่เป็นพระเหลือวิหารพระเหลือสวยงามดีนะองค์เล็กๆก็คงน่าจะจำลองมาจากวัดพระพุทธชินราช
จำลองมาจากวัด ราช
อ่า แล้วก็จะมีทางด้านนี้ก็จะมีศาล มีศาลปู่สุรมังกร อ่าแล้วทางด้านนี้ก็จะเป็นประวัตินะ อ่ามาถ่ายประวัติ ประวัติ ประวัติเขาบอกว่า ศาลาช่อฟ้าในสมัยพระศรีธรรมไตรปิฎกพญาลิไทยปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ณ บริเวณบ้านเตาไห่ หมู่ที่สามตำบลหัวรออำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก เป็นประวัติความเป็นมาของบ้านตาประขาวหายเดิมเรียกกันว่าบ้านเตาไห่ มีตำแหน่งเล่าลือกันต่อๆมาว่าในสมัยพระเจ้าพญาลิไทยปิฎก พญา เจ้า ศรีธรรมไตรปิฎกพญาลิไทย หรือพระธรรมราชาลิไทยรัชกาลที่สี่ราชวงศ์พระร่วงแห่งกรุงสุโขทัยเมื่อครั้งมีพระยศเป็นพญาลิไทยได้ทรงรับสถาปนามาครองเมืองพิษณุโลกแล้วก็ได้มีประสงค์จะจะสร้างพระพุทธรูปสามองค์แล้วก็หล่อพุทธชินราชแล้วก็พระศรีศาสดาพระ พระ พระสามองค์นะ ก็คือพระอะไรอีกองค์นึงนะ พระศรีศาสดา สามองค์นะ เสร็จแล้วองค์พระพุทธชินราชนะหล่อไม่เต็ม นะหล่อไม่เต็มองค์แล้วก็ไม่สวยงามก็เลยต้องหล่อใหม่สามครั้ง แล้วก็มีประวัติเหมือนกับที่เราได้ดูที่วัดมา อ่าก็คือได้มีการหล่อใหม่จน ท้าวอินองค์อมรินทร์ก็ได้มาสร้าง มาหล่อแทนก็เลยได้สมบูรณ์แบบเป็นพระพุทธชินราชให้เราได้กราบไหว้สวยงามทุกวันนี้ทั้งด้านนี้จะเป็นศาลาช่อฟ้าเนี่ย ตรงนี้สวยมากเลยศาลาช่อฟ้า นี่มันอาจจะเป็นศาลาช่อฟ้า ลองไปถ่ายทางด้านหน้า ถ่ายด้านหน้าไปให้เห็นเต็มเต็มหลัง ถ่ายมาไกลๆให้เห็นเต็มหลัง เป็นศาลาช่อฟ้าให้ตรงกลางช่อฟ้า ถ่ายตรงกลางช่อฟ้า สวยงามมากเลย เป็นแบบโบราณนะแต่ก็มีการบูรณะใหม่เพิ่มเติมขึ้นมานิดหน่อย ด้านนี้ก็จะเป็นศาลา เป็นสถานที่เงียบสงบ ตรงนี้ก็บอกว่ามีแสงสว่างเป็นยังไงลองเล่าอีกทีดิ
ส่องลงมาแล้ว ชีปะขาวหายก็หายไปจากจุดนี้ครับ
อ๋อมีแสงสว่าง